พุทธปรินิพพาน ณ สาลวโนทยาน เมืองกุสินารา หลังจากที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มาเสด็จดับขันธปรินิพพาน ณ สาลวโนทยานแห่งนี้แล้ว ต่อมานายช่างสุทินะ หรือว่าดูที่กรุงนิวเดลี ในยุคพศหกร้อยก็ได้สร้างพุทธรูปหรือว่าแกะพุทธรูปหินทรายแดง เพื่อมาประดิษฐานไว้ที่ข้างสถูปปรินิพพาน ที่มีพุทธลักษณะที่ดูทีไรก็อดกั้นน้ำตาไม่ไหว ซึ่งเป็นนายช่างผู้ทำหรือว่าศิลปะที่เหมือนพระองค์ได้พึ่งปรินิพพาน พระหัตถ์สองข้างที่แผ่ราบ ปกติพระหัตถ์ขวาจะเป็นสีหสายาสน์ก็ก็จะยกขึ้นหน่อย เพื่อจะเสด็จไปได้ทุกเมื่อ แต่ว่าพระหัตถ์วางอย่างนี้เขาเรียกว่าพระปางอนุหสีหสายาสน์ เป็นปางที่ไม่ได้เสด็จลุกไปที่ใด ฉะนั้นดูลักษณะนายช่างที่มีการแกะ ก็ถือว่าได้อารมณ์ในการแกะที่จะให้เหมือนดังที่พุทธองค์ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานที่หันพระเศียรไปทางทิศเหนือ แล้วก็พระบาทไปทางทิศใต้ แล้วก็มีพระอานนท์ที่ได้อยู่ข้างๆอยู่ด้านหน้าที่เราเห็นนั้น เป็นพระอานนท์ที่นั่งโศกเศร้าเสียใจว่าพุทธองค์จะปรินิพพานตัวเองนั้นได้แค่โสดาบัน ก็โศกเศร้าเสียใจ แต่ก็พุทธองค์ก็ได้ให้กำลังใจแก่พระอานนท์ว่าอานนท์หลังจากเราปรินิพพานแล้วไม่นานท่านก็จะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ แต่พระอานนท์นั้นก็หลังจากพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วก็ต้องใช้เวลาต้องสามเดือนกว่าจะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ดังนั้นพระอานนท์นั้นก็เป็นผู้พระที่น่าสงสารที่สุดครับ วันที่สำเร็จอรหันต์ของพระอานนท์ก็คือวัน ทำสังคายนาครั้งที่หนึ่ง พระมหากัสสปะนั้นได้รวบรวมพระอรหันต์ สี่ร้อยห้าสิบเก้า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า และอีกองค์หนึ่งจะได้ห้าร้อย ทีนี้ขาดพระอานนท์ไม่ได้ พระอานนท์เป็นพระหู เป็นผู้ที่ได้พรห้าประการ คือเวลาที่พุทธเจ้าไปแสดงธรรมที่ใดมาก็จะ มาแสดงธรรมให้แก่พระอานนท์ พระอานนท์ก็จะได้จดจำแล้วก็ได้ บอกกล่าวต่อว่าเอวเมสุตังเอกังสมยังภควา ก็คือ ข้าพเจ้าได้ฟังมาอย่างนี้จากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นพระอานนท์นั้นเป็นผู้ที่ได้จดจำ แล้วก็ได้พรจากพระพุทธเจ้าห้าประการ แล้วก็พระอานนท์นั้นก็ สำเร็จอรหันต์ก็ แปลกกว่าเพื่อนนะฮะ เพราะว่าท่านเดินจงกรมทั้งวันทั้งคืน อ่า เพราะว่าพรุ่งนี้เขาจะ ทำสังคายนาทำยังไงรีบเร่ง ทีนี้ <coughs> ตอนเช้ามา ก็ ท่านก็ จะนอน จะนอนพัก แต่ว่า <coughs> ก็ไม่ใช่นอน ไม่ใช่ยืนนะครับ เอนตัวมาแล้วก็สำเร็จอรหันต์นะครับ อันนั้นก็เป็นปางเป็นลีลาหรือว่า แปลกกว่าเพื่อนนะครับ และพระอานนท์ก็ได้ <coughs> สำเร็จอรหันต์ เออ ได้นิพพานกลางอากาศ เพื่อความตัดการขัดแย้งเรื่องของแบ่งพระธาตุนะครับ ฉะนั้นก็เราเห็นด้านหน้าก็คือพระอานนท์นะครับ ดังนั้นพุทธรูปพุทธปรินิพพาน ณ สาลวโนทยานที่กุสินารานี้ ก็สอนให้เราได้เห็นสัจธรรม หลายๆอย่าง แม้แต่ดูพุทธลักษณะที่ปกติพุทธเจ้าก็จะมีความเปล่งปลั่งสมบูรณ์นะครับ เราดูที่ใด แต่ว่าพระปางอนุหสีห